สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณก็อยู่กับช่อง The Light Official และวันนี้โอจะมาพาทุกคนไปเจอกับซีซั่นใหม่ที่เข้ามาในเกม Sky ทุกคนตื่นเต้นกันไหมครับ มันคือซีซั่นกวาง9สีนะครับ เสียงมาแบบนุ่มๆเลยนะครับวันนี้ทะลุออกหน้าจอกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับ เราจะได้เจอกับทะเลจันเซียว และก็เรื่องราวอันน่าพิศวงของซีซั่น Nine-colored deer หรือกวาง9สีกันนะครับ โอ้ย ผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเข้ามาเพื่อดูตำแหน่ง Spoil Spirit ใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกว่า เดี๋ยวผมใส่ timestamp มาให้ มีซีซั่น quest ใหม่ แล้วก็มี chain ซีซั่นใหม่ที่เราต้องไปเก็บนะแต่ก่อนอื่นเราไป map ซีซั่นใหม่กันเลยดีกว่านะครับโหวตโหวตวับวับเลย โอ้ย โอ้ย จะเล่นมุกแสบตาแต่กลัวคนดูเบื่อ บรรยากาศ map เป็น map ทะเลทรายที่มีหญ้าเขียว แล้ววิญญาณของใครลอยมาเนี่ย วิญญาณของใช่ของเอลเดอร์จริงๆด้วยแหม แล้วเล่นปัวถึงปุ๊บก็โยคะเลยนะ โยคะเลยคำนับนี่ถ้าเกิดว่าคุมตัวละครได้ผมไปคำนับกลับละเห็นแล้วมันเขี้ยว <laughs> เพลงนี้ก็คือให้ความเป็นจีเต็มที่เลยที่นี่มีเรื่องราวของกวางเก้าสี ต้องเรียกว่าพญากวางเนาะพญากวางเก้าสีความเมตตาจากอดีตอันไกลโพ้น อันนี้แปล Google Translate เมื่อกี้ <laughs> วันหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งหลงทาง แต่เสียงภาคสดใสมาก ต้องทำซ้อๆในหมู่บ้านที่ล่มสลายในความมืด โอ้ย ความมืดเต็มไปหมด มืดจริงๆ มองไม่ค่อยเห็นเลย ขอไฟฉายได้ไหม <laughs> ขำไม่หยุด เผาเห็ดก็ไม่ได้ด้วย แม่ กะว่าจะเอาเทียนซะหน่อย วิ่งก่อนวิ่งก่อน ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวละครของเราเนี่ยกำลังหนีอะไรสักอย่าง ต้องเล่นให้เต็มบทบาท ตอนนี้เราหลงทางอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าข้างหน้าเขาจะบังคับให้เราไปข้างหน้าอย่างเดียว โอ้โห แล้วพี่กุ้งมา พี่กุ้งมาแบบนี้ แม่งชน ขออภัยในคำหยาบครับ แล้วพี่แกอัดมาแบบนี้จะไม่กลัวได้ไง เขาเหนื่อยและเขาก็วิ่งหนีเขาเหนื่อยที่เขาจะวิ่งหนี แหม แล้วพี่แกเอากุ้งมายัดหน้านี้ ก่อนอื่นก็ตามด้วยเรื่องไปก่อนนะ เพราะตอนนี้เราต้องวิ่งวิ่งข้างหน้าอย่างเดียว เราเห็นแสงข้างหน้า เดี๋ยวนะ แสงข้างหน้า พอดแบบนี้ครับ เรารอดแน่นอน รอดอย่างแน่นอน ข้างหน้าจะต้องมีพี่กวาง กวางตุ้ง <laughs> วิ่ง หวังว่าคัสซีนนี้ปีกจะไม่แตก เศร้า วิ่งมาแล้ว โอ้ โห พญากวางมาแล้ว สมชื่อเทพจริงๆ แสบตา ไม่อยากเล่น ไม่ใช่ว่ากลัวคนดูเหมือนนะแต่มันแสบตาจริง โอ้พี่กวาง พี่กวางเก้าสีได้ช่วยเด็กน้อย แล้วก็บอกว่ามาสิ มา เจอกับบ้านที่แสนวิเศษสวยงามของฉัน ต้องสวยแน่นอนนะ ถ้าไม่สวยด่าผู้พัฒนา <laughs> เฮ้ย แมปบรรยากาศเป็นทะเลทราย ที่มีความอุดมสมบูรณ์ จริงๆผมแอบไป ค้นหามาอยู่นะ แมปนี้เขาเรียกว่า Crescent Oasis ใช่ไหมอ่ะ มันมีจริงๆนะครับ มันอยู่ที่ประเทศจีน เป็น ทะเลจันเซียว ให้เรากลับไปที่พี่เอลเดอร์มูโร เดี๋ยวมาเช็คโมเดลของพี่กวางกันก่อน พี่กวางนี่คือเป็นโมเดลจริงๆที่เราเหยียบได้นะครับเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา หมายความว่าในอนาคตเราจะทำ อ้าว <laughs> ขาลอย <laughs> พี่กวางเรานี่เทพจริงๆเลยครับ พี่กวางเรายืนด้วยขาหน้าแค่สองขา ต้นซีซั่นเขาก็โชว์ความเทพเราแล้ว เปล่า อันนี้เบต้า มาดู Mapshine กันก่อนครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปใน Time Stamp เด้อ Mapshine เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจนะครับ Mapshine ก็คือตัวที่จะบอกตำแหน่งของสปิริตกับเด็กแสงที่เรายังไม่เก็บเนาะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไปโดนกุ้งชนแล้วเราไม่เปิด Mapshine เนี่ยเราก็ต้องวนครบรอบทุก map ทุกหนทุกที่ทุกแห่งใช่ไหมแต่ถ้าเรามี Mapshine เนี่ยเราไม่ต้องดูทุกแห่งครับเรารู้ว่าตรงไหนมีจุดสีเหลืองแบบนั้นอยู่ก็ มาเก็บเด็กแสงได้เลย โอเค เรากลับไปที่พี่เอลเดอร์กันก่อน โอ้ แสดงว่า quest หนึ่งนี่คือบังคับนะเนี่ย พี่เอลเดอร์เราก็ โยคะอีกแล้ว คำนับ ดูเหมือนว่าคราวนี้ เอ๊ะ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 พี่กวาง นี่เข้าซีซั่นนี้มานี่อยากเห็นพี่กวางเลย และในทางนี้ กวางเก้าสี ช่วยชีวิต เด็กน้อยจากปีศาจ เด็กน้อยคนนั้นก็คือเรานี่เอง ผู้ช่วยไปหมาดๆเลยเมื่อกี้ โอ้แล้วก็สวัสดีรอบสองนะครับ กับการเก็บสปิริตนะ คราวนี้เราก็ได้ ไกด์เป็น TikToker Sky ชาวไทยนะครับ ชื่อว่าชาเมลมาช่วยเก็บเนาะ เดี๋ยวระหว่างที่เราเก็บสปิริตเนี่ย เราก็จะ spoil ในเรื่องของ กวางเก้าสีนะครับ ตาม นิทานชาดก ตัวนี้ก็คือท่าเบ่งกล้ามใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ใช่เขาเป็น hunter นะครับ หมายความว่าเขาเป็นนายพราน คือนายพรานคนนี้ครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะ ตามเนื้อเรื่อง เขากำลังล่าสัตว์ครับ ซึ่งสัตว์ตัวนั้นก็คือ เขาเห็นแล้วครับ เขาเห็นบางอย่าง ผมว่าสัตว์ที่เขาหาอยู่นั่นก็คือ พี่กวางแหละครับ นั่นแหละ เขาวิ่ง วิ่งแล้วทำท่าตกใจ วิ่งมาด้วยความร้อนรนนะเนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าในเรื่องหลักอ่ะ พี่ hunter กับพี่มันจะมีตัวละครไม่กี่ตัวที่เป็นตัวละครหลักๆ ผมอยากรู้ว่าเขาจะนำเสนอยังไง เพราะว่ามันอยู่ในทีมของเกมสกาย แล้วต้องดูผ่าน quest เนาะ แม่ อีโมจินี่คือ หล่อเท่สุดๆเลยอ่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ต่อหน้าแบบว่าสาวๆนะ แบบแต่งตัวหล่อ กดอีโมจินิ้ว <laughs> ไม่อยากจะนึกภาพ หล่อเท่ แล้วชาแมวไปคุยกับใคร <laughs> เดี๋ยวเลยไปเล่นด้วยไปเล่นด้วย มีคนไปฮุกใส่นะชาแมวเฉย ต่อไปไปสปิริตต่อไปนะครับ โชคดีมากเลยนะที่ผมได้ชาแมวมาเป็นไกด์นะ ถ้าไม่มีชาแมวนี่ผมว่า ไปนั่งหาข้อมูลอีก ไม่รู้สปิริตตัวนี้ครับ สปิริตตัวนี้ไม่ใช่สปิริตนี่เป็นเด็กแสง โอเคโอเคโอเค เราต้องโชว์ความเมาให้คนดู ว่าเราเรียว เรียวมาก พูดเรียวๆ พูดคนเดียว อุ้ย ปราสาทสวยอ่ะ มีแม่น้ำตรงนั้นด้วย ตรงนี้มีสปิริต ขอจุดหน่อยครับ เป็นท่าผิวปากนะไม่อะไร ผิวปาก อันนี้เป็นขอทานนะครับ ขอทาน ขอทานใช่ไหม ขอทาน ตัวปฏิเสธ แล้วขอทานก็วิ่งตามมา ขอทาน วิ่งตามมาเจออะไรเอ่ย น้องคือขอทานใช่ไหม ขอทานแบบว่าเจอใครบางคน อันนี้สปีดด่านหนึ่งไหมเนี่ย คุ้นๆจัง ขอทานวิ่งมาดูประกาศนะครับ ซึ่งถ้าเดาประกาศนี้ก็ <laughs> ถ้าตามนิทานก็คือ มเหสีกับฮ่องเต้เนี่ย ต้องการที่จะ จุบจับ ต้องการจะ ซอยจุกวางเก้าสี ถ้า ผิวปาก ไอคนที่ใช้อิโมจิน้องชาแมวก็แบบ เด่นเลย ถ้าผิวปากนี้ผมว่ามีประโยชน์เยอะนะ ต้องเก็บไว้นะ อิโมจิที่ดีมากๆ ท่าหนึ่ง ท่าไม่ก็ดีนะ คือสมมุติว่า ท่าเนี้ยเราจะเรียกเพื่อนใช่ไหม แบบ ปี๊ปิ๊ก ผมว่ามันทำให้เกมมีชีวิตชีวามากขึ้นอะ แล้วก็เห็นว่า เดี๋ยวเราจะไปเข้าในสำรวจในพระราชวัง อันนี้ เฮ้ย แต่งตัวแบบนี้ ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ใช่ไหม ฮ่องเต้ใช่ไหม ฮ่องเต้ ฮ่องเต้
ฮ่องเต้ไม่พอ
ฮ่องเต้ มีท่ากอด โอ้ย ต้องเป็นอะไรที่โรแมนติกแบบว่า ฮ่องเต้แบบ อุ้มท่าเจ้าหญิง มเหสี <laughs> ใช่แน่นอน ฮ่องเต้ก็พามาชี้ประกาศนะครับ แปลว่าฮ่องเต้เนี่ยเป็นคนติดประกาศเนาะ ฮ่องเต้เป็นคนติดประกาศ ประกาศล่าอะไรสักอย่าง ล่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นคือกวาง 9 สี แล้วฮ่องเต้ก็ล้ม <laughs> อย่าบอกนะว่า <laughs> พีคเนี่ยพีคอะ <laughs> มเหสีอุ้มฮ่องเต้ <laughs> ยิงแกล่งยิ่งมาก อันนี้พีคของจริง แล้วเราก็ได้ ถ้าอุ้มท่าเจ้าหญิงมา ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู โอเค ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่าอุ้มท่าเจ้าหญิง แหม คือจะบอกว่าใครคิดจะปลดท่านี้กับเพื่อนก็คิดดีๆนะครับ เทียนอีเดนเนี่ย 30 เกือบ 30 เทียนขาวนี่100กว่า จริงๆตรงข้างล่างมันเป็นลิฟต์นะ แต่เราบินขึ้นไปนะ เพราะเราเฟียว ปีกเพื่อนไม่พอนะครับ เดี๋ยวใช้บั๊กก่อน ถือเทียนขาวปีกเพื่อนเราจะเพิ่มเร็วมาก แบบใช้ Infinity ในเกมสกายนะครับ ใครยังไม่รู้ทริค ถือเทียนขาวแล้วปีกเพื่อนเราจะไม่จำกัด ยิ่งกว่าโคโจซาโตรุซะอีก ใช้ Infinity จริงๆใช้ลิฟต์ก็ได้ ข้างในปราสาทก็เก็บรายละเอียดดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าตื่นเต้นไหม เดินวนมาพักหนึ่งแล้ว <laughs> ข้างในปราสาทสวยมาก อันนี้เป็นที่อยู่สปิริตตัวสุดท้าย ถ่ายครับถ่าย เมื่อกี้ฮ่องเต้ คนนี้ก็คือ มเหสี ซึ่งมเหสีกับฮ่องเต้เรื่องราวมันปะติดปะต่อกันนะครับ คือมเหสีเนี่ย แกนอน ใช่ครับ ไม่ผิดแกนอน แล้วดูความสามารถของแกครับ แกนอนแล้วแกแบบว่าเหมือนแกถอดจิตได้อะ แกลอยไป ลอยไปนู่น <laughs> ลอยไปโคตรไกล คือแกถอดจิตได้ แต่ในนิทานน่ะเขาบอกว่าแกฝันนะแต่ว่าในเกมนี้คือแกถอดจิตไปเลย แล้วแกลอยไปมา ว่าแล้วทำไมห้องนอนแกกว้างกว้าง นอนแล้วถอดจิต นี่เป็นผมนะ ผมตั้งโน้ตบุ๊กไว้อะใช้คลื่นไฟฟ้าควบคุมอะถอดจิตมาอ่านหนังสือ โอ้โห แล้วมเหสีก็ตื่น ฝันเห็นไอ้รูปข้างหน้าคือลูกกวางนะครับ ใช่ไหม เบลไฟเมื่อกี้เห็นว่าลูกกวาง แล้วก็มเหสีก็มาเล่าให้ฮ่องเต้ฟัง ฮ่องเต้ก็เลยแบบว่า ได้เจ้าที่รัก จะติดประกาศล่าให้ เราไปต่อกัน ถามว่ารู้ได้ไง มีแอนิเมชันนะครับ ในเรื่องของมันอยู่ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ description เนาะ อุ้ยฮ่องเต้ ฮ่องเต้นี่คือท่าน่าใช้นะครับ เมื่อกี้เราได้เห็น spoil level 4เต็มๆไปแล้ว เดี๋ยวสิฮ่องเต้ก็บ้าเลยไหมแกสิ อุ้ย ใช้ท่าและลอยได้ พูดจิตผ่อนคลายและกินกดอีโมจิ จิตปล่อยวาง ผมจะ spoil ว่าที่นี่มีเด็กแสง2ตัวนะ ซึ่ง เด็กแสงเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่บนยอดปราสาท เพื่อความเข้าใจง่าย เดี๋ยวเราจะ ไปที่จุดเริ่มต้นแล้วก็มองจากมุมมองด้านสูง เอ้ย มองด้านไกล ซึ่งโอเค เราจะไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ ข้างๆเอลเดอร์ แล้วผมอยากให้ทุกคนนะครับ บินไปข้างหน้า ท่านผู้ชมเห็นยอดปราสาทตรงนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ มีเด็กแสงตัวหนึ่ง ถามว่าทำไมผมยังไม่บินไป <laughs> ปีกไม่พอครับ คนเดียวไม่พอจริง แต่ถ้าเกิดปีกเราไม่พอจริงๆ ก็พอเดินอ้อมไปได้อยู่นะครับเนี่ย เราก็มาดูยอดปราสาทกันนะครับ ทั้งเดินทั้งบินอ้อมมาเลย นี่ครับ เด็กแสงอีกตัวหนึ่ง โอเค ครบ2ตัว เพื่อนๆคิดยังไงกับคลิปนี้บ้างครับ เดี๋ยวซีซั่นนี้นะผมจะมาทำคลิป เกาะตาม ในเรื่องของซีซั่นเลยนะครับ ลองทำอะไรใหม่ๆดู และก่อนจากกันไป ผมก็อยากบอกคุณดูว่าขอให้มีความสุขกับซีซั่นใหม่นะครับ Discord The Light ความสดชื่นคือคนไทย และ